กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
Who knows how long I loved you? You know I love you still. Will I wait a lonely lifetime? If you want me to, I will. For if I ever saw you, I didn't catch your name, but it doesn't really matter, 'cause I always feel the same. Love you forever and forever. Love you with all my heart.
ครับเช้าวันที่ 2 ของกิจกรรมเพาะกล้าป่าใหญ่นะครับเมื่อวานนี้พวกเราได้บรรจุถุงเพาะชำไปเรียบร้อยแล้ว 7,000 ถุงนะครับเช้านี้เราจะแบ่งกิจกรรมออกเป็น 3 ทีมนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเก็บกล้าไม้ในป่าใหญ่ของเรานะครับทีมแรกจะไปเก็บต้นตะเคียนนะครับทีมที่ 2 จะไปเก็บต้นยางนา และทีมที่ 3 จะไปเก็บต้นอบเชย ซึ่งทั้ง 3 ทีมนี้จะมีกิจกรรมร่วมกัน เพื่อที่จะไปดูว่ากล้าเล็กๆ ที่ขึ้นอยู่ตามป่าใหญ่ของเรานั้นเนี่ยเอาออกมาเพาะชำอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตงอกงาม แล้วท้ายที่สุดแล้วกล้าเหล่านี้เนี่ยก็จะกลับคืนสู่ชุมชน เพื่อที่จะให้ชุมชนนี้เนี่ยไปปลูก เพื่อที่จะใช้เป็นพืชที่เขาจะใช้หมุนเวียน แล้วก็ใช้ในป่าของเขาเองครับ ครับกิจกรรมเพาะกล้าป่าใหญ่วันนี้เราเข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ชาวอาสาสมัครโครงการ One Day One Year ของเราได้เพาะ ทำถุงเพาะชำนะครับไปแล้ว 7,000 ถุงนะครับ เช้านี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่น้องๆอาสาสมัคร จะต้องเข้าไปเก็บกล้าในป่าใหญ่ออกมานะครับแล้วแบ่งทีมออกเป็น 3 ทีมนะครับ ทีมแรกไปเก็บต้นตะเคียนนะครับ ทีมที่ 2 ไปเก็บต้นยางนา และทีมที่ 3 ไปเก็บต้นอบเชย เพื่อที่กล้าทั้งหลายที่เราจะเข้าไปเก็บทั้ง 3,000 นี้เนี่ยให้เขาออกมา สู่การเพาะชำอย่างถูกวิธี เขาจะได้เจริญเติบโตงอกงามนะครับ เป็นกล้าใหญ่แล้วเราจะคืนกลับไปสู่ชุมชน เพื่อให้ชุมชนนี้เนี่ยนำไปปลูกนะครับสำหรับเป็นป่าชุมชนของเขาได้เองครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่วัดแล้วนะคะ เพื่อที่จะเก็บต้นกล้าของต้นตะเคียนเนี่ยไปปลูกในดินที่เตรียมไว้เมื่อวานค่ะ เห็นข้างหลังเนี่ยพี่ๆเขาขมักเขม้นกันเลยทีเดียว เราไปช่วยเขากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
Lifetime. If you want me Too, I will. For if I ever saw you, I didn't catch your name, but it doesn't really matter, 'cause I always feel the same. Love you forever and forever. Love you with all my heart. Love you whenever we're together. Love you when we're apart. And when at last I found you, your songs would fill the air. Sing it loud so I can hear you. Make it easy to be near you. All the things you do and dear you to me, you know I will. Love you forever and forever. Love you with all my heart. Love you whenever we're together. Love you when we're apart. And when at last I found you, your songs will fill the air. Sing it loud so I can hear you.
ค่ะคุณผู้ชมและนี่เราก็มาอยู่กับพี่โดมนะคะ หัวหน้าทีมที่จะพาเราเนี่ยมาเก็บต้นกล้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามพี่โดมกันนะคะ ค่ะพี่โดมแป้งอยากจะถามว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเก็บต้นกล้าของต้นตะเคียนคะ
ในเบื้องต้นเลยนะครับก็คือว่าตัวงานที่มูลนิธิสืบทำนะครับก็คืองานเรื่องของ การฟื้นฟูพื้นที่ภายในชุมชนเนี่ยให้เป็นสีเขียว
ค่ะ
ทีเนี้ย ปกติมันจะมีพืชที่เขาเรียกอะไรกินใบกินฝักกินดอกกินผล
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย มันจะต้องมีไม้ชั้นสูง
ค่ะ
หมายถึงไม้เรือนยอดชั้นสูงนะครับ ก็จะเป็นได้กับพวกตะเคียนยางนาสตออะไรประมาณเนี้ยแต่สตอก็จะจัดอยู่ในประเภทไม้เศรษฐกิจ
ค่ะ
ทีนี้มันต้องมีไม้ป่าเข้าไปผสมบ้างส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้มันเป็น สวนเกษตรที่มันสมบูรณ์
อ
สวนเกษตรสี่ชั้นที่มันสมบูรณ์ทีนี้ทำไมต้องเลือกตะเคียน
ืม
นะครับอย่างในตำบลชะแลเนี่ยก็คือสภาพป่าดั้งเดิมก็คือ ก็เรียกว่าเป็นป่าดิบเนาะก็คือในพื้นที่ดั้งเดิมก็จะมีตะเคียนอยู่แล้วตะเคียนยางนาจะเป็นไม้เด่นอยู่
ค่ะ
ในป่าประเภทนี้
อืม
ทีนี้ทำไมต้องมาเลือกตะเคียนก็เพราะเพื่อว่าให้มันเข้ากับ ตัวพื้นที่ของตัวชุมชนด้วยว่า
อ๋อ ค่ะ
ในพื้นที่ชุมชนดั้งเดิมเนี่ยคือมีตะเคียนอยู่แล้วแต่มันหายไป
อ
เพราะฉะนั้นก็เลยืมาเก็บก้าตะเคียนด้วยส่วนหนึ่งจริงๆมันยังมีไม้ป่าอีกหลายประเภทที่เราสามารถเก็บได้นะครับ
ม ค่ะ
แต่ตะเคียนเนี่ยมันก็จะเป็นไม้เด่น
อ๋อ
ของป่าดิบ
All the things you do and dear you to me, you know I will.
วิธีการเลือกเก็บต้นกล้าของต้นตะเคียนเนี่ยต้องเลือกเก็บยังไงบ้างอะคะ
ก็ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็คือรู้จักต้นตะเคียนเนี่ยนะที่สามารถจะบอกน้องๆได้ก็คือ ใบมันจะมันๆหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าใบมันมีขนนะฮะเมื่อกี้เราเจอต้นนี้มีขนอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ
ปลายเรียวแหลมเล็กนะฮะ ทีนี้ในการดึงก็คือดึงให้มันติดรากขึ้นมาด้วยแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมาย นะฮะ
อ๋อค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับรู้กันไปแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โดมมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
All the things you do and dear you to me, you know I will. I will.
ค่ะและนี่ก็คือต้นกล้าตะเคียนนะคะที่เราจะนำไปปลูกในดินที่เราเตรียมไว้เมื่อวานค่ะ
ตะเคียนเป็นไม้ในเขตมรสุมของเอเชีย ชอบขึ้นในที่ลุ่มและชุ่มชื้น เช่นตามชายหนอง คลอง บึง ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด โดยเก็บเมล็ดจากต้น เมื่อปีกของผลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แล้วรีบนำไปเพาะ ถ้าเก็บไว้นาน เปอร์เซ็นต์การงอกจะลดลง ในช่วงแรกไม่ชอบแดดจัด ถ้านำต้นเล็กไปปลูกในที่โล่ง ไม่มีร่มเงา จะไม่ค่อยเจริญเติบโต ตะเคียนเป็นไม้ต้นขนาดใหญ่ ไม้ผลัดใบ ลำต้นเปลาตรง เปลือกเรียบ แต่พอต้นใหญ่เปลือกจะแตกเป็นสะเก็ด เรือนยอดแน่นทึบเป็นพุ่มกลมหรือรูปกรวย กิ่งอ่อนเกลี้ยง เนื้อไม้สีน้ำตาลปนเหลือง เนื้อละเอียด ใบรูปไข่ แกมรูปหอกเกลี้ยงเป็นมัน ที่ง่ามแขนงใบที่ติดกับเส้นกลางใบ มักมีตุ่มหูดเกลี้ยงๆติดอยู่เสมอ ดอกเล็กๆสีขาว กลิ่นหอม ออกรวมกันเป็นช่อโตๆตามง่ามใบ ดอกจะเรียงกันเป็นแถวบนก้านแขนงช่อ ส่วนช่อจะมีขนเทาๆทั่วไป ทั้งกลีบดอกและกลีบรองดอก มีอย่างละ5กลีบ ผลรูปกระสวยเล็กๆ มีปีกยาว2ปีกและปีกสั้น3ปีก ปีกยาวแต่ละปีกมีเส้นตามยาว7เส้น ประโยชน์ของตะเคียน เนื้อไม้ซึ่งสวยและทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ถูกนำไปใช้ประโยชน์สำหรับสิ่งก่อสร้าง เช่น ต่อเรือ ทำเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องมือเครื่องใช้ทางกสิกรรม นอกจากนี้ ตะเคียนมีสรรพคุณทางยา คือแก่นที่มีรสขมอมหวาน กินรักษาคุดทราช ขับเสมหะ แก้โลหิตและกำเดา
Until the pain is through.
There's something we can do.
ค่ะและตอนนี้เราก็ได้ต้นกล้าของต้นตะเคียนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอากลับไปชำกันที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติค่ะไปกันดีกว่าค่ะ
You mended a broken heart and put together a broken heart. You patched me up, you took my way. 'Cause we all want something beautiful.
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้แป้งก็ได้ต้นกล้าพร้อมที่จะนำมาชำในดินแล้วค่ะและตอนนี้แป้งก็จะสาธิตวิธีการชำให้ดูนะคะก่อนอื่นเลยก็นำไม้แหลมๆขึ้นมา1อันแล้วก็เสียบลงไปตรงกลาง เพื่อที่เจาะรูให้ต้นไม้มันเข้าไปนะคะ
Just to hold on to.
ได้แล้วแล้วก็เลือกต้นกล้ามา1ต้น เอาต้นที่สมบูรณ์นะ แล้วก็เขี่ยมันลงไปปิดรู แล้วก็บีบมันให้มันแน่นๆ นี่เสร็จแล้ว1ต้นสวยไหมคะ
Remember the words you said, all those words you said, when there was nothing left to say. You mended a broken heart and put together a broken heart. You patched me up, you took my way. 'Cause we all want something beautiful, just to hold on to. Remember the winter sky, your breath in the cold blue sky, the warmth from your lips.
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าการชำต้นกล้านั้นไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่ใส่มันลงไปในดินก็แค่นั้นเองเดี๋ยวตอนนี้แป้งต้องขอตัวไปช่วยพี่ๆเขาชำต้นกล้ากันก่อนนะคะ
Smell of the coat you wore. You passed me up, you took my way. 'Cause we all want something beautiful, just to hold on to until the pain is through. There's something we can we hold on, something beautiful, and
ค่ะและนอกจากต้นกล้าของต้นตะเคียนแล้วเราก็ยังมีในส่วนของต้นกล้าของต้นอบเชย แล้วก็ต้นกล้าของต้นยางนานั่นเองค่ะค่ะและที่ในมือแป้งถืออยู่นี่ก็คือลักษณะของต้นกล้าของต้นอบเชยนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าถ้าเด็ดออกมาแล้วขยี้ขยี้เนี่ยจะหอมเนี่ยแป้งลองดมดูก่อน หอมจริงๆด้วยค่ะ และประโยชน์ของมันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรนั่นเองค่ะ แต่ต้นกล้าของต้นยางนาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวแป้งพาไปดูค่ะ
อบเชย เป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอม ได้มาจากเปลือกไม้ชั้นในที่แห้งแล้วของต้นอบเชย แท่งอบเชยมีสีน้ำตาลแดง มีลักษณะเหมือนแผ่นไม้แห้ง ที่หดงอหลังจากโดนความชื้น ลักษณะทั่วไปของอบเชย อบเชยเป็นพันไม้ยืนต้นที่ชอบอากาศร้อนชื้น ดินควรเป็นดินร่วนปนทรายระบายน้ำดี สามารถขึ้นได้ในที่ราบจนกระทั่งสูงจากระดับน้ำทะเล 2,000 ฟุต อุณหภูมิเฉลี่ย 20 องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 2,000 ถึง 2,400 มิลลิเมตรต่อปี ตัวต้นจะสูงประมาณ 4-10 เมตร ส่วนเปลือกและใบมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามกัน เส้นใบหยัก 3 เส้น เวลาออกดอกจะออกที่บริเวณซอกใบหรือปลายกิ่ง โดยออกดอกย่อยสีเหลืองอ่อนรวมกันเป็นช่อ อบเชยมีสรรพคุณทางยา เนื่องจากมีแทนนินสูงที่ให้รสฝาด จึงนิยมใช้ในยาต้นตำรับแผนโบราณ เช่น เป็นส่วนผสมในยาหอมต่างๆ โดยใช้ส่วนของเปลือกลำต้น ใช้ในการแก้จุกเสียดแน่นท้อง หรือใช้ในการทำยานัดใช้สูดดม เพื่อเพิ่มความสดชื่น ลดอาการอ่อนเพลีย แก้โรคท้องร่วง เพราะมีส่วนช่วยต้านแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร ขับปัสสาวะ ช่วยในการย่อยอาหารและสลายไขมัน ส่วนเปลือกลำต้นอายุมากกว่า 6 ปี หรือใบกิ่งยังนำมาสกัดน้ำมันหอมระเหยได้อีกด้วย
If I asked you so very nicely, would you come back to me?
ค่ะและลักษณะของต้นกล้าต้นยางนาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นต้นกล้าแบบนี้เนี่ยเมล็ดพันธุ์เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งตกมาจากต้นไม้ใหญ่นั่นเอง และตอนนี้แป้งจะมาสาธิตวิธีการชำต้นกล้ากันนะคะ ก็คือปลายของเขาเนี่ยมีลักษณะที่ยาวเกินไปเราก็จะมาตัดปลายออกเพื่อให้ขนาดพอดีกับดินที่เราเตรียมไว้ค่ะ ประมาณนี้
ยางนาเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ไม่ผลัดใบ สูงถึง 40 เมตร ลำต้นเปลาตรง เปลือกค่อนข้างเรียบ สีเทาปนขาว โคนต้นมักเป็นภูพร เรือนยอดเป็นพุ่มกลม ทึบ ตามกิ่งอ่อนและยอดอ่อน มีขน และมีรอยแผลใบเห็นชัด ใบเป็นใบเดี่ยว ติดเรียงเวียนสลับ ทรงใบรูปไข่แกมรูปขอบขนาน กว้าง 8-15 เซนติเมตร ยาว 20-35 เซนติเมตร โคนใบมนกว้าง ปลายใบสอบทู่เนื้อใบหนา ใบอ่อนมีขนสีเทา ใบแก่เกลี้ยงหรือเกือบเกลี้ยง ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อย ก้านใบยาว 3-4 เซนติเมตร มีขนประปราย ดอกสีชมพูออกรวมกันเป็นช่อสั้นๆ ตามง่ามใบตอนปลาย กิ่งช่อหนึ่งมีหลายดอก โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นรูปถ้วย ส่วนปลายถ้วยแยกเป็น 5 แฉก ยาว 2 แฉกและสั้น 3 แฉก มีขนสั้นๆสีน้ำตาลปกคลุม กลีบดอกมี 5 กลีบ โคนกลีบชิดกัน ส่วนปลายจะบิดเวียน ผลเป็นผลชนิดแห้ง รูปกระสวยมีครีบตามยาว 5 ครีบ มีปีกยาว 2 ปีก ขนาด 10-12 เซนติเมตร เส้นปีกตามยาวมี 3 เส้น พบขึ้นเป็นกลุ่มตามที่ราบริมห้วยในป่าพื้นล่างทั่วไป ที่สูงจากระดับน้ำทะเล 50-400 เมตร เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้างทั่วๆไปได้ดี น้ำมันและชันใช้ทาไม้ทำใต้
ค่ะและตอนนี้แป้งก็ได้อยู่กับอาสาสมัครโครงการแบ่งปัน1วันใน1ปีนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามพี่เขาว่าเขาได้รับอะไรจากการมาทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ค่ะพี่ฝนคะวันนี้ได้รับอะไรบ้างจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้คะ
ก็ได้รับความสุขและก็ความภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้าง ประโยชน์เพื่อสังคมแล้วก็ประเทศไทยค่ะ
อืมค่ะแล้วมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยได้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็ตั้งแต่ขามาเมื่อวานนะคะ ก็ได้เอาดินนะคะ ใส่ถุงอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ก็เข้าไปในป่าเพื่อไป เก็บต้นกล้าที่อยู่ในป่าค่ะ คือเดี๋ยวอาจจะงงต้นกล้าคืออะไรก็คือต้นเล็กๆอะค่ะ ที่เขาเติบโตมาจากต้นใหญ่ๆ คือถ้าเขาอยู่ในป่าเนี่ยเขาจะไม่รอด เราก็ต้องเข้าไปช่วยชีวิตเก็บเขาออกมาข้างนอก แล้วเราก็เอามาปลูกอยู่ในถุงดินที่เราเมื่อวานโกยดินกันนะคะ เพื่อให้เขามีชีวิตต่อไปได้อย่าง ยืนยาวอะค่ะ อยากให้ทุกคนร่วมกันรักษา ต้นน้ำลำธารสัตว์ป่าคือทุกอย่างอะค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมของเรา ถ้าใครมีโอกาสก็ให้เข้ามาร่วมโครงการเพื่อช่วยเหลือประเทศไทยในระยะยาว แต่ถ้าใครไม่มีโอกาสเราก็สามารถช่วยได้โดยการง่ายๆที่เราเห็นการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือว่าช่วยการลดโลกร้อนลดใช้ถุงพลาสติกอะนะคะ ก็คิดว่าทุกคนอย่าคิดว่าตัวเองไม่สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้สังคมได้ตัวเองอะค่ะสามารถทำได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ฝนมากนะคะ ค่ะคุณผู้ชมและนี่เราก็มาอยู่กับพี่ไปอาสาสมัครอีกคนนะคะ กับโครงการนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาถามพี่ไปว่าวันนี้ที่มาทำกิจกรรมได้อะไรบ้างคะ
ก็อย่างแรกก็คือได้อันนี้คือการเพาะกล้าครั้งแรกของผมนะ
อ๋อ
ก็คือปกติก็ไปอาสาหลายที่แต่ว่าไม่เคยได้มาเพาะต้นกล้าต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ถือว่าได้ทำครั้งแรกในชีวิตก็รู้สึกสนุกดีครับ โอเค
ค่ะแล้วมาวันนี้เนี่ยได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างก็คือตั้งแต่เช้ามาก็ไปเก็บ เพาะต้นกล้า ที่ต้องเอามาเพาะในถุงเนี่ยครับแล้วก็มาช่วยๆกันกับเพื่อน
อืมค่ะและอยากให้พี่ไปเนี่ยฝากนิดนึงว่าคนทางบ้านที่อยู่ดูอยู่เนี่ยจะช่วยกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง
ก็ง่ายๆก็คือ ถ้าเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ก็ เข้าง่ายๆก็คือแบบช่วยอนุรักษ์ที่ตัวเองทำได้เช่นการอนุรักษ์ทรัพยากรการประหยัดน้ำประหยัดไฟเท่าที่ตัวเองทำได้ก็สามารถช่วยโลกได้เยอะแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่ไปมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
I wanna be clear. All I wanna hear is your voice, have your face to see. How happy that would make.
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมแบ่งแรงเพาะกล้าป่าใหญ่ในวันนี้สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะพี่เอ็นและเมจิไม่ต้องอิจฉาไปนะค่ะแล้ววันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะแป้งขอส่งหน้าที่นี้ต่อให้กับพี่เอสและเมจิในสตูดิโอค่ะ
น่าอิจฉาน้องแป้งจังเลยนะคะพี่เอสที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมแบ่งแรงเพาะกล้าป่าใหญ่เนี่ย
นั่นสิครับน้องเมจิครับผมคราวหน้าเนี่ยถ้ามีกิจกรรมแบบนี้นะครับรับรองว่าเราสองคนเนี่ยคงจะพลาดไม่ได้ซะแล้วครับน้องเมจิ
ใช่แล้วค่ะพี่เอสแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเมจิเนี่ยจะกลับไปฝึกเพาะต้นกล้าอยู่ที่บ้านก่อนเวลาไปเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้มีประสบการณ์นิดหน่อย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับน้องเมจิพี่เนี่ยคงไม่ต้องไปช่วยน้องเมจิเพาะใช่ไหมครับเนี่ย
ก็แล้วแต่พี่เอสเลยค่ะถ้าไม่อยากช่วยสอนน้องเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ
โอเคก็ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ก็ช่วยก็ได้แต่ว่าวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆของทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมที่ให้เรามีส่วนร่วมในการถ่ายทำครั้งนี้นะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสามารถรับชมรายการ Earth Request ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.ทางช่อง Tnews TV ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมแฟนเพจของรายการ Earth Request ของเราด้วยสามารถเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามกิจกรรมข่าวสารที่น่าสนใจรวมไปถึงชมเทปย้อนหลังของรายการได้ทาง Facebook ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะ
เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ลาไปก่อนค่ะ
เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำกิจกรรมกันที่นี่ค่ะและ <laughs> ขอโทษ
Wait for me now. Wait for me now.